หน่อไม้ นี่ละสิเชาะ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  หั่นหั่นต้ม นี่หน่อไม้นะคะ ค่ะ เต้นหลายโพด ยอกหลายโพด ดมยาดมก่อน ยาหม่อง สวัสดีจ้า ทักทายทุกท่านนะคะ เมื่อคืนม่วนมากสนุกมากเลยจ้า แต่ฝนตกเจ้าฮู้บ่ทั้งฟ้าทั้งฝนมันก็หน้าฝนเนาะหน้าฝนก็จะมีฝนแม่นบ่มีแดดมีฝนก็ว่ากันไป ทั้งย้านไฟดูดกับพองนั่นฝนน่ะตัวรุ่นนี้ยังกลัวไฟดูดอยู่เหรอว้ายอย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อย่านอยู่เด้ นี่เลยจ้า บอกจะข้าวก็สิไปอาบน้ำอาบท่า ซักผ้าไว้อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สวัสดี FC ลูกไก่ทั้งหลายนะคะ ฝนตก <laughs> อยากสิบอกฟัง ฟ้าฮ้อง โอ้ย ทั้งฝนทั้งอีหยัง ม่วนคักแม่นงเมื่อคืนม่วนบ่เจ้าได้อยู่หน้าฮ้านบ่หรือเจ้าอยู่หน้ากล้องฮะฮู้จักมาหน้าฮ้านแน่หน้าฮ้านแฮ่งม่วนแฮงเปียกออกยอก ขอบคุณค่ะ เปียกออกยอก หัวข่อยนี่แบบ คือเอามันคือเอาตรงนะเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำหมายถึงว่าเมื่อวานอาบน้ำอยู่แต่ขากลับมาน่ะก็คือเปียกเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งชุด แล้วก็ขึ้นเตียงนอนเลย กินดีนอนดีนอนหลับดี สนุกสบายอยู่ แต่เมื่อคืนนี่ข่อยบ่ไหวเพราะข่อยย้านฟ้าข่อยย้านไฟ ไฟกับน้ำมันไม่ได้ถูกกันนะ เฮาฮู้อยู่ว่าเขา safe เวทีเขา safe แหละแต่ก็ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ก็คือฝนตกแฮงผู้ใหญ่บ้านขึ้นบันไดบึ้มลงมาจะแม่นเอิ้นฟ้าเอิ้นฝนข้างเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปบันไดมันสงบลงฝนเขาก็จะสงบเหมือนว่าดาวลงสินะมันบ่แห้งสินะบัดผู้ใหญ่บ้านออกมาเต็มบันไดแงะแงะแงะบึ้มลงมาทั้งฟ้าทั้งฝนโอ้ยทั้งมวล ทั้งย้านไฟดูดกับห้องนั่นข่อยก็ฟ้าวมาแล้วเนาะข่อยออกมาก่อนหมู่พุ่นเด้ แต่ตอนช่วงที่ว่าแต่งานเขาก็จัดดีอยู่นะเต็นท์น่ะเต็นท์หมายถึงที่ว่าที่เขากางไว้รอบเลยคนก็แล่นเข้าไปลี้ในฝนบ้านโคกนางามเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ ส่วนมาเดี่ยว <laughs> แม่เจ้าภาพไม่แม่เจ้าภาพเจ้าของบ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าภาพ ผู้ใหญ่บ้านไปซอยงาน ปีที่แล้วก็ไป แต่ปีที่แล้วฝนไม่ได้ตกนะ ปีที่แล้วฝนไม่ได้ตก แต่ว่าตอนกลางเว็นนี่แดดแบบสู้ชีวิต แดด ข้อยนึกว่าทอดไข่สุกนั่นล่ะ นี่อยู่เลิงนกทานี่วันที่ 28 นี่ โอ้ คือหลายชั่วโมงแท้ ก็นั่งรถไป อยากไปอยู่ เลิงนกทา งานการกุศลนะคะ ที่รักจ๋า อ้าว โทรศัพท์เครื่องนี้ก็นอกอีกแล้วติ เอาเข้าไป เอื้อยครับ อยากได้โทรศัพท์ครับ ให้ค่อยหัว เอื้อยครับ หล้าอยากได้โทรศัพท์ครับ หล้าอยากได้คอนโดครับ คือโนนบ่ละเบิ่งหน้าว่า โอ้ย สภาพ แม่ยายนกก็ลงจนหมู่สิลงจั่งใดแล้ว ถ้าไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้ ออกกำลังกายก็ไม่ได้อีก มีแต่คนถามว่า แม่ยายนก เจ้าคือน้อยแท้ ว่าซั่น ก็ดีใจอยู่ว่าน้อยลงน่ะ นี่ น้อยลงเพราะหยังนี่ เพราะนี่เลยนี่ นี่เลยจ้ะ มีแต่คนถามมาหลังบ้านว่า แม่นกขา หนูอยากรู้สูตรว่าแม่นกอะ สูตรอะไรคะ นี่ค่ะ สูตรนี่เลย โกโก้ กาแฟ ชาเขียวนะคะ แล้วก็สลับปรับเปลี่ยน ใครบางคนที่กลัวว่าไม่อยากจะกินกาแฟ ย้านดีด นู่นนี่นั่น มันบ่ดีดดอกหมู่เจ้า เพราะว่าคาเฟอีนเขาน้อย คาเฟอีนเขาน้อยค่ะ กินชาเขียวดีมาก ท้องไส้โล่งดีมาก เห็นบ่นี่ รีวิวจากผู้ที่ใช้จริงค่ะ ก็คือข่อยเนี่ย เบาโต เสื้อผ้านี่ก็คือ ตอนนี้คือได้เอาเข็มกับด้ายหยิบ ไม่ซื้อใหม่ เพราะว่าอะไรคะ ประหยัดค่ะ เพราะว่ายังเสียดายเสื้อผ้าชุดเก่าอยู่จั่งซี้น่ะ ข่อยก็เอาอันกางเกง ข่อยเป็นคนมักใส่กางเกงยีนเนาะ ข่อยเอาด้ายน่ะมาหยิบข้างหลัง หยิบให้มันยุ่มเข้าไป หยิบให้มันน้อยลงแหม ก็คือเสื้อผ้าหลวมหมดแล้ว ที่ว่าใส่ได้ที่ไม่ได้เย็บนั่นก็คือซื้อมาใหม่ แล้วจะสิ้นเปลืองเฮ็ดหยังบัดนี้ เออ ชาเขียวกลับหัวค่ะแม่ ชาเขียวกลับหัว ขอบคุณค่ะ แว่นนี่ก็ใส่พอได้อ่าน แต่จริงๆ อะตัดแว่นมาใหม่อีก เออ ไปตัดแว่นมาใหม่อีกนะ เฮากะ บางคนก็อายุเยอะ แต่ว่าสายตายังดีอยู่ มีแต่คนแนะนำให้ข่อยไปเฮ็ดเลสิก ข่อยเป็นคนที่ขี้ย้าน ข่อยบ่กล้าเฮ็ด ข่อยว่าข่อยยอมใส่แว่นจั่งซี้ดีกว่า ทำเลสิกอะ มันดี บ่ต้องใส่แว่น บ่เอา ข่อยย้าน ต้องมาหยอดน้ำตาล น้ำตาลเทียม น้ำตาเทียมอิหยังหั้นน่ะ โอ้ย สิไปนอนอยู่สิเจ็บบ่เนาะ คิดย้านแหม เขาเจ้าว่าเฮ็ดเลสิกมาสิสายตาสิใสปิ๊ง ก็ซ่างให้ข่อยทำใจก่อนเด้อ ยายเป็นเจ้าของแบรนด์แม่นบ่ ยายเป็น เจ้าของแบรนด์คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้ะ อุ๊ยอ้ายกับข้อยเป็นแผนกขาย แต่ว่าพันธมิตรสามารถดึงตะกร้าไปปักสินค้าไปปักตะกร้าของตัวเองได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็คือสามารถดึงตะกร้า ดึงสินค้าเนี่ยไปปักในช่องของตัวเองได้เลย ช่องติ๊กต็อกนี่ ถ้าจะเว้าภาษาบ้านๆ ก็คือค่านายหน้า กับมันได้อยู่แล้ว ไม่ต้องลงทุนอะไร แค่สั่งของให้สินค้ามีโชว์แค่นั้น แล้วก็ไปปักตะกร้า แค่คุณนั่งเว้างามๆๆๆ อยู่เฮือน คุณก็ได้ค่านายหน้าแล้ว บางคนได้เป็นแสนนะ อันนี้เรื่องจริง ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จมันก็อาจจะอยู่หม่องนั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่พยายามอะไรเลยอะ มันไม่ได้ค่ะ ต้องพยายามค่ะ ทำมาหากินค่ะ ได้ค่านายหน้าฟรีๆ แล้วค่ะ ค่านายหน้าหมายถึง หมู่เจ้าต้องเข้าใจคำว่าติ๊กต็อกนะ ค่าติ๊กต็อก เข้าใจคำว่าติ๊กต็อกบ่ ติ๊กต็อกก็คือเหมือนว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า แต่เราสามารถสั่งสินค้ามาแล้วก็มาวางโชว์ เพราะว่ากฎของติ๊กต็อกเขาก็จะงอแงนิดนึง มันต้องมีสินค้าที่โชว์ค่ะ มันต้องมีสินค้าโชว์ได้ มันบ่อยู่ซื่ออยากเว้าขึ้นมาก็เว้าเด้ แล้วปักตะกร้า ข่อยเฮ็ดเป็นบ่ ข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก อุ๊ยอ้ายเป็นคนจัดการหมดในการ คือการตลาดนี่ ช่วงนี้ข่อยก็แทบจะบ่ได้ขายของ หนึ่ง ติ๊กต็อกเขางอแง แคบหมูก็บ่ได้ขาย บ่ได้ขายหมายถึงตัวข้อยเองนะ ไม่ได้มาขายในช่องของตัวเอง แต่จริงๆ คนอื่นน่ะเขาก็ไปดึงเขาสินค้ามาลงตะกร้าเจ้าของ แล้วก็ปักตะกร้า โดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แต่นั่งเว้าซื่อๆ งาบๆ ยังเว้าดอกหมู่เจ้า ไปเรียนรู้มาค่ะ ข่อยก็บ่สามารถแนะนำหลายๆ กว่านี้ ไปถามผู้รู้หรืออยู่ในช่องสีส้ม เขาจะสอนว่าทำอย่างนี้นะ กด 1 2 3 4 จังซี้นะ อยากรวยก็เฮ็ดเอาเด้อ สร้างเอาเด้อ อันใดก็ได้ เงินอยู่ดีมันไม่ไหลมาหาเฮาเด้อ ฝากกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะคะแม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ชีวิตคนเฮานี่กว่าเขาจะมาถึงจุดที่รวยนี่ บางคนยังคิดง่ายๆ ก็ใช่สิ ฉันทำไม่เป็นแบบนั้นนี้ ก็ไม่ต้องทำค่ะ มุเจ้าต้องหัดเรียนรู้เอง แม้กระทั่งตัวข้อย ข้อยก็ไม่ได้ว่าข้อยเก่งอะไร ข้อยก็เฮ็ดงมๆ เงยๆ ของข้อยไป ถามผู้นั้นเนี่ย ถามผู้นี้เนี่ย เฮ็ดให้แน่นี่ เฮ็ดให้แน่ เฮ็ดจั่งใดจริงนี่ ต้องกล้าถาม ต้องกล้าอ้าปาก เจอผู้คน ต้องกล้าไปที่จะไปเจอผู้คนแล้วก็ถาม โทรถาม โอ้ย เฮ็ดดีเฮ็ดจั่งใดนี่ ในโซเชียลมีเดียเขาก็สอนหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ อาชีพไหนที่ปังที่สุดตอนนี้คืออินฟู นี่ ในติ๊กต็อก หรือทำในบ้านสีฟ้า ปริญญาโทเอกก็ซ่างแล้ว นี่ข้อยจบ ป.3 มานี่ ว้าย ก็ได้กินได้อยู่นำเขานี่ล่ะ ได้ลูกดีนำนี่ล่ะ ใช่ เป็นกำลังใจให้น้องบิ๊ก กอดกอด กำลังใจให้น้องบิ๊กค่ะ โอ้ เฮ็ดงานแบบ เนาะ เป็นเจ้าของบริษัทก็เหนื่อยหน่อยนะ มันบ่มีหม่องใดบ่เมื่อยดอก ได้ค่าในหนา มันได้แหม ก็ถ้าข้อยขึ้นไลฟ์ขายนี่ ข้อยไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะ ข้อยบ่แม่นเจ้าของแบรนด์ แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ สามารถขายสินค้าอย่างอื่นได้เลยในติ๊กต็อก จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สินค้าหลายอย่างที่เขาเฮ็ดกันนี่ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์น่ะ เราสามารถที่จะทำได้อะ คุณเรียนรู้เอา ข้อยก็จะสิอธิบายจั่งใดเนาะ เพราะข้อยก็บ่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ ก็อุ๊ยอ้ายเป็นคนทำให้ บิ๊กก็แนะนำให้ทำแบบนี้แบบนี้ ข้อยก็เป็นลูกน้อง ข้อยเป็นลูกน้องของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก มนุษย์เงินเดือนนะคะ ลูกชายมีเงินเดือนให้ค่ะ ในนามลูกจ้างค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ข้อยบ่แม่นเจ้าของสินค้า ข้อยไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ใดๆ ทั้งสิ้น ข้อยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ขี้ถืกป่องแน่ มาอาศัยลูกแน่ ช่องทางบ้านสีฟ้าก็อาจจะสะดวกนิดนึง ด้วยว่าคำว่าแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้ยอมรับ ยอมรับค่ะ ว่าข้อยได้อานิสงส์จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คำว่าแม่ไง มันก็เลยคนติดตามเร็วขึ้นแน่ ก็อยู่ที่เราพยายามด้วยนะ บ่แม่นว่านั่งอยู่ซื่อแล้วมัน ขนาดเขารวย 100 ล้านนะหมู่เจ้า แม่ดาราดังๆ หรือดาราเขายังนั่งมานั่งเว้างาบงาบงาบ เขายังหาเงินต่อหมู่เจ้า เงินมันใช้หมดทุกมื้อเด้ แล้วแบบซุปเปอร์สตงสตาร์จั่งซี้ เขายังมีแม้กระทั่งมือกล้องนู่นนี่นั่นมาถ่าย แล้วทั้งที่เขาเงินเขาเนี่ยล้นฟ้าล้นเฮือนล้นซานอยู่ ไอ้ตามภาษาอย่างเฮาดิ เฮาบ่เฮ็ดบ่หาบ่ได้เด้ ต้องหาเด้หมู่เจ้า โอ้ย แสดงอุ้ยอ้ายมันตั้งค่าตัวหนังสือมันเปลี่ยนได้ไหม ติ๊กต็อกมันตัวเล็กมากอะ ดีจังมีลูกชายที่เก่ง ข่อยกะ ถ้าข่อยบ่แม่นแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ข่อยก็น่าจะบ่ได้มีโอกาสหลายๆ อย่าง แต่ถ้าโอกาสมันมีอยู่แล้ว เราก็ทำค่ะ เฮาก็ต้องสานต่อ บ่แม่นว่าได้กินเงินเดือนส่ำนี้ แล้วจะบ่เฮ็ดอีหยัง ข่อยก็เป็นพนักงาน ข่อยเป็นพนักงานของค่ายเพลง บริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ข่อยมีเงินเดือนกิน เงินเดือนข่อยแทบจะไม่แตะเลยนะ แต่ข่อยนี่ เอาตะกร้ามาวางของช่องของเจ้าของ แล้วก็ในบ้านสีฟ้าที่มีรายได้ที่สามารถจุนเจือชีวิตเจ้าของ โดยที่ไม่ได้ขอเงินลูกนะ โดยที่บ่ได้ขอเงินลูกเลยเด้ คำว่าขอของข้อยหมายถึงว่า บิ๊ก เอาเงินเดือนให้ เอาเงินให้แม่หน่อย แม่จะไปทำ แม่จะไปนู่นนี่นั่น บ่ ข้อยจะขอเงินลูกข้อยก็ต่อเมื่อค่าตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศ และเงินพ็อกเก็ตมันนี่นิดนึง แล้วก็ค่าหมอ ค่านู่นนี่นั่น อันนี้ลูกดูแล แต่จริงๆ ข้อยใช้เงินทุกมื้อนี่ ข้อยใช้เงินในบ้านสีฟ้า ใช้เงินบ้านสีฟ้าเลย ครั้งเทื่อก็ได้ทิปจากเอฟซีแน่ เขาเอ็นดูนู่นนี่นั่น ก็ได้ ก็ดีกว่าข้อยไปรับจ้างมื้อละ 300 อยู่ ข้อยก็ขอบคุณเอฟซีที่ให้กำลังใจ แต่ส่วนคนที่เขาซังข้อย ข้อยก็บ่สามารถห้ามได้ดอก เพราะว่าขนาดข้อย ข้อยยังซังเขาแหม แล้วข้อยสิไปสะออนหยังบาดนี้ เพราะทุกมื้อนี่ข้อยก็บ่ได้ว่าอยู่ซื่อ ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายในชีวิต บ่ได้ลำบากเลย ไม่ได้ลำบากแบบ โอ้ย ไปขุดมงขุดมัน ทุกอาชีพมีคุณค่า แต่หมายความว่าให้ข้อยไปตากแดด ให้รับจ้าง ข้อยเฮ็ดบ่ได้แล้ว เพราะว่าร่างกายข้อยก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น อายุยังน้อย แต่ว่าร่างกายข้อยบ่ได้แข็งแรง ข้อยผ่านการรักษาผ่าตัดอิหยังมาหลายๆ อย่าง ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดอิหยังของหนักยังบ่ได้ เหมือนขยะในบ้านเนี่ย ข้อยต้องเทื่อข้อยใส่เด็กน้อย ข้อยมัดถุงไว้แล้วว่าไปถิ่มให้แม่แน่ แม่ยกบ่ได้ มันหนักโพดจังซี้น่ะ เพราะว่าถ้าข้อยยกปุ๊บนี่ ข้อยสิฮู้เลยว่า ไอ้ส่วนตรงนี้น่ะ ข้อยจะเจ็บ เพราะว่าเคยผ่าตัดมาจังซี้น่ะ ก็เงินเดือนของค่ายเพลงโตเกียวแทบจะไม่ได้แตะนะ ข้อยก็พยายามเซฟไว้ เพราะว่าหยัง ข้อยก็มีค่าใช้จ่ายของข้อยคือกันที่ต่างประเทศ และที่นี่ และคุณแม่ และชีวิตตัวเองที่ใช้ทุกวัน ไม่ขอเงินลูกพร่ำเพรื่อ หาเอาเนี่ยยังเสียบ เงินเดือนก็มีกินอยู่ อาจจะบ่หลาย แต่ก็ข้อยถือว่าข้อยเฮ็ดงานส่ำนี้ ข้อยได้เงินส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ข้อยก็อยู่ในสิทธิพิเศษนิดนึง เพราะเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอา ข้อยบอกวงเล็บไว้ตรงนี้ว่า มันก็ควรพิเศษ เพราะข้อยเป็นแม่ แต่ข้อยก็เฮ็ดโดยเป็นหูเป็นตาให้นู่นนี่นั่น ได้สืบข่าวหยังมาเนี่ย เอา นี่ แม่ใหญ่นก แม่ใหญ่นกสอเด้ สอเหรอ สอก็สอแล้วเนาะ ลูกก็ลูกเจ้าของ บ่ห่วงลูกเจ้าของสิไปห่วงไผ คนอื่นหรือคนอื่นค่ะ แม่นวะ ไปกันนี่แหละนี่ ช่วงหลังๆ มานี่ ช่องมีปัญหาก็เลยไม่สามารถปักตะกร้าได้ มันเตือนตลอด ทั้งนั้นที่ข้อยยังไม่ได้พูดเลย ข้อยก็ตั้งค่าอยู่ในนี้หมด แต่มันก็ยังเป็นคือเก่า ก็เลยลองมื้อนี้ว่ามาดูซิมันจะเป็นอะไรยังไงนี่ ลองทำมาหากิน ค่านายหน้าได้อยู่แล้ว 5 บาท 10 บาทก็เงินเด้อ บ่เคยดูถูกเงินเด้อ สิมานั่งอยู่ดีคนประเคนให้บ่ได้จ้า ต้องทำมาหากินจ้า ลูกข้อยนั่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักแล่นจักงาน สแตนบายตลอด ต้องคิดงานนู่นนี่นั่น ลูกน้องก็หลาย ค่าเช่าตึกก็มี บ้านก็สร้าง แม่นมีอยู่เงินน่ะ แต่ต้องหาต่อค่ะ ก็เฮ็ดไปให้ลูกให้เต้าเขานั่นล่ะ เออ เขาไม่ได้ทำเพื่อใครหรอก เขาทำเพื่อลูกเพื่อเต้าเขานั่นแหละ นาริตะกับโตเกียวนั่นแหละ เว้าถึงซื่อเป็นหยังดอก เขาก็หลานข่อยคือกัน โตเกียวกับนาริตะน่ะ เลือดข่อยนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย นี่ผู้ใดอยากอันส่งรวมนี่ ว่าอะไรก็บ่ได้ ระบบขับถ่ายดีมาก ดีมาก ข่อยจาก 89 ข่อยลงมาอยู่ 54 ตอนนี้ จาก 89 นะ ลงมา 54 ข่อยก็บ่ได้แบบเทอะทะอ้วนขนาดนั้น แต่ด้วยว่าหนึ่ง เราเป็นคนที่ตัวใหญ่มาก่อน สอง เราเคยผ่านการท้อง คือท้องนะ มีลูกแล้วท้องใหญ่ หนังท้องย่าน แล้วตอนนี้คือใส่สเตฮัดเอาค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะมันย้อยค่ะ มันคิดอยู่สิตัดหรือบ่ตัดนี่ ฟังแม่นกอธิบายทำบ้างแหละ ไม่ ข่อยก็ล้มลุกคลุกคลานกับบ้าน กับติ๊กต็อก กับบ้านสีฟ้านี่ ข่อยล้มลุกคลุกคลานมา บ่แม่นว่าข่อยทำหนึ่งช่องแล้วข่อยบ่ได้บอกว่าข่อยประสบความสำเร็จ แต่ชีวิตที่ข่อยเคยคิดมาเสมอว่าการเรียนหนังสือมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ระดับการศึกษาข่อยนี่ คือไม่ได้จำเป็นแล้วตอนนี้นะ แต่ข่อยก็เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้ ข่อยก็เรียนอยู่ แต่ว่าถามว่าเอามาประกอบเสริมบารมีเจ้าของจริงๆ อะ เอาจริงเด้อหมู่เจ้าเด้อ อินฟูตอนนี้คือหาเงิน มันก็ต้องเหนื่อยนิดนึง นิดนึง ขี้เกียจไม่ได้ อาชีพตอนนี้คืออินฟูอย่างเดียวค่ะ อาชีพอย่างอื่นก็ดี บ่แม่นว่าคนที่ทำงานข้าราชการอยู่แล้ว หรือเป็นพนักงานของโรงงาน หรือโน่นนี่นั่น มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องหาช่องทางที่จะหาเงินด้วยตัวเองอย่างอื่นด้วย บ่แม่นหากินแต่เงินเดือน ค่าครองชีพมันก็สูงทุกมื้อหมู่เจ้า สูงขึ้นทุกวันนะ นู่นนี่นั่น แม่นบ่ ข่อยหนึ่งโชคดี ข่อยไม่ได้เช่าบ้าน ข่อยไม่ได้เช่าบ้านเนี่ย ไม่ได้เช่าบ้าน ก็คืออยู่กับลูก และหลายๆ คนก็อยู่ตรงนี้โดยไม่ได้อยากไปอยู่ข้างนอก ลดค่าใช้จ่าย อยู่นี่มันไม่ต้องจ่าย มันไม่ได้ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะอะ แค่เอาตัวออกไปทำงาน แล้วก็กลับเข้ามานอน คุณสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอก โดยที่เวลางานคืองาน คุณสามารถจะออกไปมีแฟนหรือนู่นนี่นั่น นั่นถึงเวลาก็กลับเข้ามาเฮ็ดงานก็แค่นั้น ก็คือโชคดีจังซี้นะ แต่ถ้าการออกไปอยู่ข้างนอกนั่นคือคุณรับภาระ รับภาระที่ต้องแบบนู่นนี่นั่น ค่าบ้านค่านู่นนี่นั่น มันเยอะแยะ แต่ข่อยก็คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าบ้าน เพราะข่อยเป็นแม่เจ้าของบริษัท แค่ว่าดูแลตัวเองน่ะ ออกไปกินไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ค่ามงค่าหมอก็คือลูกชายเป็นคนดูแลหมด ก็ต้องดูแลแหม แม่เป็นแม่แหม แล้วเขาก็เต็มใจ ไม่ได้บังคับอะไร เขาก็เฮ็ดหน้าที่ ข่อยก็เป็นหน่วยแบบสลอแสแหลได้จอบ ผู้ใดเป็นจังใด อันใดเป็นใด เบิ่งความเรียบร้อย ผู้ใดเป็นจังใด บ่ได้ บ่ได้ ถ้าแม่บ่เบิ่งแยงแทนลูก ไผสิไปเบิ่งแยงแทน แม่นบ่หมู่เจ้า แต่จานใบหนึ่งเหี่ย ข่อยยังนำหาว่าซั่น มันไปไส ข่อยนับไว้นี่ แม่ต้องใช้แว่นขยาย ไม่ แว่นน่ะเอาไปซ่อมอยู่ เพราะว่าตัดมาใหม่แล้วจ้ะ แว่นตัวนั้นน่ะคือสายตาล่าสุด อันนี้ยังเป็นสายตาของปีที่แล้วนี่ มันก็เริ่ม มันมั่วแล้ว ก็พอได้อ่านอยู่ ที่เสียงดังเพราะว่าอะไร ไม่ได้ใส่ไมค์ กลัวว่าเพื่อนจะไม่ได้ยินค่ะ สั่งกาแฟแล้วค่ะ ข่อยสิบอกให้เด้อ